คนหนึ่งอ่ะ
อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ เอาเมล็ดกาบหอยแครงใส่เข้าไปในถุงแบบนี้นะคะ นี่ Sayrung ทำเสร็จแล้วหนึ่งถุงเห็นไหม นี่ค่ะ เราต้องรักษาความชื้นสัมผัสให้เขาเมื่อสักครู่นี้กล้องวิดีโอมือมือลั่นค่ะดับไป Sayrung รดน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเอาเมล็ดกาบหอยแครงเนี่ย ใส่เข้าไปในถุงแล้วเราก็จะเป่าลมให้เขานะ นี่ค่ะ ใช่ เป่าลมเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ เป่าลมแล้วเราก็รัดก่อนเนาะ อืม รัดแล้วก็เป่าลมเข้าไปอีก
สิ่งที่พวกเราพยายามจะคิดนะก็คือว่าทำยังไงเราจะประคองชีวิตของ
นี่ค่ะ ใช่ นี่เห็นไหม
ที่จะอยู่ร่วมกันได้
นี่
จะพอประคองชีวิตได้ไปจนกว่ามันจะผ่านพ้นวิกฤตตรงนี้
นี่ค่ะ เราก็จะได้ เย้ สวยไหม
ความดีอาจจะเริ่มจากการพูดคุยกับคนรอบข้างเราก่อน
นี่ค่ะ เราก็ตั้งเขาไว้อย่างนี้นะ
การที่
เดี๋ยวเราก็มาเป่าอีก
คุยต่อกันเรื่อง
นะ
บางทีคนมองว่าเอ๊ะการพูดต่อความดีมันก็เริ่มจากแบบ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันต้องพูด ที่จะทำอะไรให้ มันดูเป็นภาพที่ เหมือนงานจังเลยแต่จริงๆแล้วมองว่ามันไม่ใช่มันเริ่มตั้งแต่แค่คิดหรือพูดดีกว่าแต่ที่พอมันเริ่มคิดเริ่มพูดเนี่ยตัวเราหรือร่างกายเราเองเนี่ย
อืม เห็นไหม
มันก็
เป่าค่ะ
ที่พยายามที่จะทำสิ่งที่ดีพอทำสิ่งที่ดีต่อเราเยอะขึ้นเนี่ยเราได้ทำ บางอย่างให้กับตัวเอง
อืมเราก็ ล็อกไว้ก่อนนะ
ที่เรารู้จักหรือไม่รู้จักก็ได้ แต่เมื่อเราทำบ่อยๆปุ๊บเนี่ยถ้าเราเข้าใจอะไรจริง
นะ อืมเราก็
เราจะรู้สึกว่า
ล็อกไว้ก่อน
มันมีความสุขเกิดขึ้นแล้ว
ชั้นหนึ่งนะ
มันไม่ใช่หมายความว่าความสุขที่ว่าเราทำแล้วเราต้องการอะไรตอบแทน
แล้วก็เป่า
บางทีเราส่งต่อให้คนข้างกายต่างๆแล้ว
นี่ค่ะ
เขาใจ หรือแม้แต่กระทั่งเขาได้มีกำลังไปทำอะไรต่อเราถือว่าสิ่งนี้มันคือการส่งต่อความดีที่เราเข้าใจในความหมายของมัน
อืม
มันเริ่มตั้งแต่
นี่เห็นไหม
มันเริ่มเรียนรู้ตัวเอง
ได้แล้วสามอัน อ่ะ
ทำ
พอเป็นกระใสเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้กัน นี่ค่ะ Sayrung เอาเมล็ดกาบหอยแครงใส่เข้าไปในถุงเรียบร้อยแล้ว เห็นไหม นี่ค่ะ
มองอย่างนี้ว่า
เราก็เป่าถุงให้มันพองอย่างนี้นะ เห็นปะ